หาสายป่าน
สายป่านอยู่ไหนอะ
สายป่านอยู่ไหนไม่รู้
ที่นี่เข้ามา
เข้าไปในป่า
อ่ะลองเรียกเรียกสายป่าน
ป่าน
ประวัติมาแม่มาบอล
เรียกสายป่าน
ไอ้ปาน อยู่ไหน
ป่านอยู่ไหนไม่รู้ว่าสายป่านหลงป่า สายป่านอยู่ไหนไม่รู้
สายป่านไปทำอะไรนะ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่เคารพรักด้วยครับ ผมแอด newbahbah ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับรายการคนจีนอึ้งคนไทยจะฮาไปไหน อี พี ห้า ครับ ก็เช่นเคยครับแอดก็จะนำเรื่องราวของคนไทยที่ฮาที่ชาวจีนได้ดูกันนะครับ ซึ่งแอดก็จะคัดคลิปที่คนจีนสนใจเป็นพิเศษมาบรรยายให้เพื่อนๆได้รับฟังกันครับ เอาละครับ เราก็ไปฟังคอมเมนต์ชาวจีนคลิปแรกกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นครับ หมาล่าชาบูหม้อไฟของแท้จากจริง มีทั้งเนื้อเนื้อหมู เนื้อติดมัน ความแซ่บระดับหมอรำ กินไปรำไปแซ่บอีหลีแน่นอนเด้อ สวัสดีครับที่ลิงก์ด้านล่างเลยจ้า มากันที่คลิปแรกครับ เป็นคลิปที่สาวน้อยร่างบางท่านนี้ครับ เหมือนจะตามหาบางสิ่งบางอย่างที่ชื่อว่าสายป่านอยู่ครับ โดยนางได้ตะโกนตามหาสายป่านด้วยเสียงอันนุ่มนวลจนทำให้คนดูถึงกับขนลุกขนพองเลยทีเดียวครับ ซึ่งคลิปสายป่านก็เป็นไวรัลที่จีนมาหลายปีแล้ว เรตติ้งไม่เคยตกเลยครับ ก็ยังมีคนจีนออกมา cover คลิปสายป่านเรื่อยๆครับ เอาละครับ ก็ไปรับชมคลิปเต็มๆพร้อมกับฟังคอมเมนต์กันได้เลยครับ
หาสายป่าน
สายป่านอยู่ไหนอะ
สายป่านอยู่ไหนไม่รู้สายป่านเข้าไปในป่า
อ่ะลองเรียกเรียกสายป่าน
สายป่านไม่รู้อยู่ไหน
เรียกสายป่าน
แต่ปาน อยู่ไหน
สายป่านอยู่ไหนไม่รู้กลัวสายป่านหลงป่า สายป่านอยู่ไหนไม่รู้
สายป่านไปทำอะไรนะไปฉี่เปล่า
ไม่รู้สายป่านจะหลงป่า
สายป่าน
กังวลใจกลัวสายป่านหลงป่า
คอมเมนต์แรกครับ นี่คือต้นฉบับหรือไม่ แล้วก็มีคอมเมนต์ตอบกลับมานะครับว่า ใช่ต้นฉบับแน่นอน คอมเมนต์ต่อไปครับ ด้วยเสียงของคุณไม่มีใครกล้าที่จะเจอคุณแน่นอน แล้วก็มีคอมเมนต์ตอบกลับมานะครับว่า สายป่านคงกลัว แล้วก็มีคอมเมนต์ตอบกลับมาอีกนะครับ สายป่านอาจจะกำลังทำงานอยู่ก็ได้ คอมเมนต์ต่อมาครับ ยิ่งร้องไห้ยิ่งน่ากลัว คอมเมนต์ต่อมาครับ ไม่ต้องมองหาสายป่านเขาสับตีนแตกไปแล้ว คอมเมนต์ต่อไปครับ ตอนนี้คุณรู้ตัวหรือไม่ว่าทำไมสายป่านจึงไม่ออกมา คอมเมนต์ต่อไปครับ นี่คือวิธีตะโกนของสำเนียงผู้ชาย คอมเมนต์ต่อไปครับ มันยากที่จะบอกได้ว่าเขาเป็นชายหรือหญิง คอมเมนต์ต่อมาฮะ ฉันคิดว่าเสียงนี้ดีจริงๆ เบสสูงและต่ำดีมาก รากฐานเสียงดีและทุกอย่างที่คุณเห็นมันจะเชื่อมโยงกับเสียง คอมเมนต์ต่อไปครับ หลังจากหลายปีที่ผ่านมา สายป่านยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ คอมเมนต์ต่อไปครับ เสียงนี้เกือบทำให้ฉันกลัวคุกเข่าลงอ้อนวอนขอชีวิตขนาดนั้นเลยเหรอฮะ คอมเมนต์ต่อไปครับ สายป่านได้ยินเสียงแล้ววิ่งหนีไปทั้งคืนโดยไม่หันหลังกลับมา คอมเมนต์ต่อไปครับ สายป่านตกใจกับเสียงของคุณมากจนเขาวิ่งไปห้าร้อยไมล์ คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันเคยบอกเพื่อนว่าอย่าไปเมืองไทยเพื่อหาแฟนคุณจะเจอกับสิ่งนี้ คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันเคยคิดว่าสายป่านเป็นผู้ชายหรือแฟนของเธอ แต่ฉันไม่รู้ว่ามันเป็นสุนัขจนฉันได้ดูวิดีโอเต็ม และคอมเมนต์ต่อมาครับ เสียงคำรามของหมีตัวนี้เต็มไปด้วยความโกรธและน่าสะพรึงกลัว มากันที่คลิปต่อไปครับ สาวน้อยท่านนี้ครับ ได้ชวนหนุ่มไปโดดเชือกด้วยกันครับ ด้วยความเสน่ห์แรงทำให้แฟนสาวของหนุ่มที่โดนชวนครับ เกิดอาการถึงแรงครับทำให้มีเหตุการณ์วิ่งไล่จับกันนะครับ เอาละครับก็ไปรับชมคลิปเต็มๆและฟังคอมเมนต์กันได้เลยครับ
อุ๊ยพี่บี ไปไหนมาเหรอจ๊ะไปร้านป้าแต๋วมาเหรอ
พี่ไปซื้อกับข้าวมา
ไปโดดเชือกกันหนูไหมอ่ะ
ประวันมาแม่มาบอล
โอ้ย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 
มึงเข้าบ้านไปเดี๋ยวนี้
คอมเมนต์แรกครับ ความกลัวความเป็นแม่นั้นเข้มงวด คอมเมนต์ต่อมาครับ ผู้หญิงคนนั้นพูดกับเขาว่า คุณกลับบ้านเพื่อฉันเดี๋ยวนี้ คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันไม่เข้าใจว่าเขาพูดอะไร แต่ฉันหัวเราะเหมือนคนโง่ คอมเมนต์ต่อมาครับ คลิปนี้ทำให้ฉันนึกถึงสายป่าน แม่สายป่านนี้ดังจริงๆฮะ คอมเมนต์ต่อมาครับ เขามาหาผู้ชายหล่อคนนี้ทุกวัน และเขาก็ถูกผู้หญิงคนนี้ไล่ล่าทุกวัน และพวกเขาก็ทะเลาะกันทุกวัน คนนี้น่าจะเป็น เอฟ ซี แฟนคลับตัวยงของคลิปนี้นะฮะ เรียกได้ว่าดูไปทุกคลิปแน่นอนครับ คอมเมนต์ต่อมาฮะ คาดว่าพ่อแม่หลายคนในประเทศไทยก็มีปัญหาเช่นกัน คอมเมนต์ต่อไปครับ ทำไมผู้หญิงถึงแข็งแกร่งกว่าผู้ชายในประเทศของพวกเขา และผู้ชายก็อ่อนโยนขึ้นเรื่อยๆ เรื่องนี้คุณพ่อบ้านทุกคนน่าจะรู้ดีนะฮะว่าอย่าหือกับผู้หญิงนะฮะ คอมเมนต์ต่อมาฮะ ผู้หญิงไทยชอบผู้ชาย ผู้ชายก็เหมือนผู้หญิง คอมเมนต์ต่อไปครับ ประเทศไทยเป็นเรื่องของผู้ชายที่ใช้ชีวิตแบบผู้หญิง และผู้หญิงที่ใช้ชีวิตแบบผู้ชาย คอมเมนต์ต่อไปครับ ทำไมผู้ชายส่วนใหญ่ในประเทศไทยถึงเป็นแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมาฮะ ฉันทนไม่ไหวแล้วมาจับกุมเขาและทำให้เขาเป็นทหารกันเถอะ คอมเมนต์ต่อไปครับ ไม่รู้ทำไมคนไทยเป็นแบบนี้ทุกครั้งเลย ที่ฉันดู และคอมเมนต์ต่อไปครับ ผู้ชายไทยทุกคนเป็นแบบนี้กันหมดไหม ปิดท้ายคลิปสุดท้ายของสเต็ปแดนของน้องผู้หญิงร่างเพรียวท่านนี้กันครับ นางเต้นเพื่อขอทุนการศึกษาด้วยสเต็ปที่พลิ้วไหวดังสายน้ำครับ คนเดินผ่านไปผ่านมาก็ยากที่จะไม่หยุดที่จะรับชมนะครับ ถ้าแอดอยู่แถวนั้นก็ต้องบอกว่ามีแบงค์พันหยอดเข้าไปในกล่องสักใบสองใบแน่นอนครับ เอาละครับก็ไปรับชมคลิปเต็มๆพร้อมกับฟังคอมเมนต์กันได้เลยครับ และครับ ไขมันก็เป็นความเซ็กซี่ชนิดหนึ่งเช่นกัน คอมเมนต์มาครับ ฉันดูมันหลายครั้งและเธอก็เต้นได้ดีมาก คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันยังคิดว่าเธอเต้นได้ดีมาก สะเทือนอารมณ์มาก คอมเมนต์ต่อไปครับ ไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้ มีเพลงในใจและเป็นธรรมชาติ คอมเมนต์ต่อมาครับ เต้นได้ไม่ต้องกังวลว่าอ้วนหรือผอม ท่านต่อมาก็ได้มาให้ความรู้นะครับว่าการออกกำลังกายไม่สามารถลดน้ำหนักได้ ควรดื่มสิ่งที่ควรดื่มและกินสิ่งที่ควรกิน คอมเมนต์ต่อมาครับ เหมือนสไตล์การเต้นของฝรั่ง สไตล์นักเต้นที่มีมนุษยธรรม และสวยงามอย่างมีอิสระ คอมเมนต์ต่อมาครับ น่ารักจัง คอมเมนต์ต่อไปครับ บางครั้งมันไม่ได้เกี่ยวกับรูปร่างและรูปลักษณ์ สิ่งสำคัญคือต้องมั่นใจ คอมเมนต์ต่อมาครับ ต้องยอมรับว่าเธอมีความสุขมากกว่าตัวฉันอีก คอมเมนต์ต่อมาครับ ความมั่นใจค่าทุกอย่าง คอมเมนต์ต่อไปครับ เพลิดเพลินไปกับพรแห่งความนุ่มนวลและเต้นรำจุดสุดยอดของชีวิต คอมเมนต์ต่อไปครับ เธอจะต้องดูดีเมื่อคุณลดน้ำหนัก คอมเมนต์ต่อมาฮะ ฉันรักความเป็นธรรมชาติตามธรรมชาตินี้ คอมเมนต์ต่อไปครับ พรสวรรค์ในกระดูกไม่ใช่ทุกคนที่สามารถจะเรียนรู้ได้ และคอมเมนต์สุดท้ายครับ ประเทศอย่างไทยและเวียดนามชอบเต้นและสามารถเต้นได้ตั้งแต่เด็ก ก็จบไปแล้วครับสำหรับรายการคนจีนอึ้งคนไทยจะฮาไปไหน อี พี ห้า ครับ เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามและกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดมินนิวบ๊ะบ๊ะต้องลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ